ชีวิตพ่อบ้านครับมันก็จะ รันทดนิดๆนะครับแต่ยังไงนะครับเราผู้ชายนะครับรับผิดชอบทุกอย่างในบ้านนะครับ ได้กลิ่นอะไรไม่ไหม้ไหมครับ ฮัลโหลเธอเหรอ นี่ไงครับกลิ่นไหม้มาจากเจ้าเตารีดตัวนี้เองนะครับวันนี้ผมอาจารย์แซมกับรายการศาลายาการช่างนะครับเรามีงานต้องทำกันอีกแล้วนะครับเดี๋ยวผมจะพาไปทำความสะอาดเจ้ารอยไหม้บนเตารีดอันนี้นะครับให้มันเอี่ยมกริ๊กออกมาเหมือนใหม่นะครับไปลุยกันเลยครับ เตารีดรอยไหม้นะครับเป็นปัญหาที่เกิดขึ้นได้ง่ายมากนะครับด้วยความแตกต่างของเนื้อผ้าที่เราทำการรีดนะครับบางทีโดยเฉพาะอย่างยิ่งผ้าที่มีความบางแรกๆมักจะเกิดจากรอยเล็กๆก่อนนะครับแล้วเราไม่ได้ไปดูแลตั้งแต่วันแรกเนี่ยนะครับจุดไหม้ตรงนั้นจะเป็นจุดที่จะมีความร้อนแล้วจะส่งผลทำให้เกิดรอยไหม้อื่นๆตามมาอีกนะครับรีบทำความสะอาดก็จะทำให้ไม่เกิดปัญหาเรื่องของการไหม้เสื้อผ้าชิ้นต่อๆไปนะครับรอยไหม้ที่เกิดขึ้นนะครับส่วนใหญ่ก็จะเกิดขึ้นจากผ้านะครับเพราะฉะนั้นวิธีทำความสะอาดผมก็จะใช้เบกกิ้งโซดานะครับแล้วก็ไฮโดรเจนเพอร์ออกไซด์นะครับวิธีการง่ายมากทำได้ 2 ลักษณะนะครับหลักๆเลยก็คือเอาเบกกิ้งโซดานะครับผสมกับไฮโดรเจนเพอร์ออกไซด์นะครับทำให้มีความเหลวที่เป็นของเหลวนะครับที่พอที่จะหยิบขึ้นมาแล้วก็พอกไปได้นะครับถ้าเกิดเป็นเตารีดปกติเนี่ยถ้าไม่มีรูผมจะพอกทิ้งไว้เลยนะครับแต่ถ้าเกิดแบบนี้เนี่ยนะครับมีโอกาสที่เจ้าเบกกิ้งโซดาอาจจะไปอุดตันตามช่องพวกนี้ได้นะครับเพราะฉะนั้นวิธีหนึ่งที่ผมจะใช้นะครับก็คือผมจะใช้ทิชชู่แบบนี้นะครับหรือจะเป็นผ้าแบบนี้ก็ได้นะครับวางลงไปในถาดนะครับแล้วก็เอาเบกกิ้งโซดาโรยนะครับแล้วก็เทไฮโดรเจนเพอร์ออกไซด์ลงไปนะครับเพราะฉะนั้นของเหลวที่ว่าเนี่ยแทนที่จะผสมเองนะครับมันก็จะเกาะอยู่บนตัวผ้านะครับเสร็จแล้วผมก็จะเอาเตารีดเนี่ยนะครับวางทับลงไปถ้าท่านมีเวลาน้อยนะครับผมอาจจะแนะนำทิ้งไว้ครึ่งชั่วโมงเป็นอย่างน้อยนะครับจะถึงชั่วโมงนึงแล้วก็มาลองขัดดูนะครับวิธีการขัดก็จะใช้ฟองน้ำนะครับหรือแม้กระทั่งเจ้าผ้าตัวนี้นะครับค่อยๆถูนะครับปกติจะออกแต่ถ้าครั้งแรกออกไม่หมดนะครับวางทิ้งไว้ต่อแล้วก็มาขัดต่อนะครับทั้งนี้ทั้งนั้นขึ้นอยู่กับปริมาณหรือว่าความหนักหนาสาหัสของเจ้ารอยไหม้นะครับซึ่งวันนี้ผมก็ยังไม่แน่ใจนะครับว่าผมจะต้องทิ้งไว้สักเท่าไหร่นะครับแต่ก็ไม่เป็นไรเราลงมือกันเลยครับ เบกกิ้งโซดาสักประมาณครึ่งถ้วยไฮโดรเจนเพอร์ออกไซด์ประมาณสักช้อนโต๊ะ2ช้อนโต๊ะประมาณนี้นะครับ จะวางไว้ทิ้งไว้ ครึ่งชั่วโมงผ่านไปนะครับข้างใต้นี่คือเบกกิ้งโซดากับไฮโดรเจนเพอร์ออกไซด์นะครับเดี๋ยวเราจะยกขึ้นมาแล้วเริ่มถูๆมันออกนะครับตัวไฮโดรเจนเพอร์ออกไซด์แล้วก็เบกกิ้งโซดาน่าจะช่วยทำให้คราบพวกนี้นะครับอ่อนตัวลงแล้วก็ขัดออกได้ง่ายขึ้นนะครับ ก็ หน้าตาก็จะประมาณนี้นะครับผมก็จะใช้ฟองน้ำเนี่ยนะครับค่อยๆถูไปเรื่อยๆทั้งนี้ทั้งนั้นนะครับขึ้นอยู่กับว่าความหนาของคราบหรือว่าความหนาของรอยไหม้ที่มีอยู่นะครับก็จะต้องออกแรงมากหรือควรจะแช่ให้นานขึ้นนะครับอันนี้ก็ต้องมาลุ้นร่วมกันนะครับว่ามันจะออกหรือไม่นะครับ ครับ <laughs> ถือว่ารอดนะ กรณีของเจ้าเตาเทฟลอนเนี่ยต้องระวังมากๆนะครับถ้าเกิดคราบมันหนามากเนี่ยใช้ฝั่งฟองน้ำเนี่ยนะครับจะต้องค่อยๆถูไม่งั้นเดี๋ยวจะทำให้เจ้าตัวพื้นที่เป็นเทฟลอนเนี่ยนะครับเกิดรอยขึ้นได้นะใช้ความระมัดระวังนะครับก็ประมาณนี้นะครับ ออกมาเกือบหมดแล้วถ้าเกิดผมมีเวลามากกว่านี้นะครับตอนนี้เนี่ยพื้นผิวที่มีรอยไหม้เนี่ยหายไปหมดแล้วนะครับมันอาจจะมีคราบอยู่บ้างตามร่องนะครับถ้าเป็นกรณีแบบนี้นะครับแนะนำให้แช่ต่อทิ้งไว้อีกสักชั่วโมง2ชั่วโมงนะครับแล้วกลับมาขัดอีกก็จะสวยสำหรับตัวนี้ผมคิดว่าเสร็จแล้วเดี๋ยวผมจะไปทำความสะอาดนะครับแล้วเดี๋ยวมาเปรียบเทียบกันระหว่างก่อนและหลังนะครับดูซิว่าความสะอาดมันเป็นยังไงบ้างนะครับ เป็นไงครับผลงานการทำความสะอาดเตารีดนะครับจุดที่ขัดเนี่ยเปรียบเทียบกับจุดที่ไม่ขัดเนี่ยยังมีความแตกต่างอยู่ด้วยซ้ำนะครับตอนนี้เนี่ยถ้าผมจะกังวลเนี่ยผมจะกังวลอยู่นิดๆนะครับกับตามสิ่งที่มันเกิดขึ้นอยู่ตามร่องนะครับอันนี้อาจจะเป็นเพราะว่าผมไม่ได้ใช้แปรงถ้าเกิดใครมีแปรงสีฟันนะครับก็อาจจะเข้าไปขัดตามร่องก็จะทำให้สะอาดมากขึ้นแต่อันนี้ถือว่าเอากลับไปใช้งานได้แล้วนะครับคิดว่าน่าจะเป็นประโยชน์นะครับผู้ชายรีดผ้าเนี่ยนะครับถือว่าแมนนะครับแต่ถ้ารีดให้แฟนเนี่ยแมนที่สุดเลยนะครับผม พบกับผมอาจารย์แซมกับรายการศาลายาการช่างได้ใหม่นะครับเพราะเรายังมีเรื่องในบ้านอีกมากที่ซ่อมได้ครับ